นุยนุยแน่ใจบ่ ร้อยบ่ ของแท้บ่ตัวนี้แท้บ่ เพิ่งจะขึ้นไหน อ้าวโธ่ไข่นั่นนะ บอลเซียวขึ้นเครือน้อยๆอันนี้เครือใหญ่นะไข่ทุกคน มือรอบสองแล้ว เซียวว่าว่า ยิ่งบ่ตกต้องให้ขึ้นเอามาหอดแล้วได้พอ โอ้สุดๆๆ ใจบ่กล้าจะขึ้นเด้อ ขึ้นไม่ต้นต้นนะ แล้วนะ ยังประมาณบ้านนึงนะเอื้อมไปคน สุดท้ายท้ายสุด อ่ะกลับทักทายสบายดีสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ว่าพวกเราว่าจะขึ้นป่าสองคน กับเซียวคือเก่า เซียวกับกำลังเฮ็ดหยัง
อ่า สบายดีทุกคน กำลังเต็มเคิง
กำลังเตรียมเครื่องเนาะ
มาหลบฝนอยู่นี่สักพักเลย
โอ้
ฝนเอิ้นแล้วสิหากินข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
เออแม่นแม่นแม่นหากินข้าวกันเนาะเซียวเนาะ
เออหิวข้าวแล้ว
กินข้าวกินน้ำอยู่นี่มันสะดวกสบาย กินข้าวกินน้ำแล้วจึงขึ้นไปนะทุกคน
หลบฝนแหลเยอะเข้า
ของกินที่เฮาไรมากอะบ่มีหยังหลาย มีปลาคอคาดหรือว่าปลากระป๋องแล้วก็มักแตงแล้วก็ จะตำมักแตงแล้วก็ปลากระป๋อง นุ้ยเนาะ นุ้ยกินมาได้แล้ว มักแตงตำมักแตง ทุกคน คณะส่วนเซียวเพิ่นโอ้โช กกมักมี่กกมักม่วงซ้ำสิกิน สี่ห้าปีต่อหน้านี่ สิมาอยู่พี่แหละมานอนมานั่งนอนกินมักม่วงมักไม้นะ เป็นต้นยาง มีครบนะส่วนเซียวนี่ ต้นยางพารา กุกมะขามมักมี่มักม่วง ครบ กว้างขวาง หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนทุกคนกินข้าวกินน้ำแล้วจึงขึ้นไปดานแล้วสิออกป่าไปดาน อายุเอาให้เซียวโชว์ฝีมือตำแตงสู่กิน ตอนสวยๆเนาะ
สวยแล้ว
มาลบลบฝนอยู่นี่ฝนก็เศร้าล่ะ ฝนก็เศร้าแลดเจิดจ้าเลย
โอ้มีมะขาม เสิร์ฟมะขามเปียกก็
ใส่มะขามเปียกนะเชียว
เสริมน้อยหนึ่ง
ปาโธ่ ระวังนะ บอดดานนะ
อืม
มันสิบอด ลงฮอดดานนะ มักนาวก็ใส่มะขามก็ใส่ จังได
จัก
น่าน่ากินแล้วบ่
ซีมน้ำนะ จะมีเห็นโบ่งเลยเนาะยามันบริซีมน้ำเลยยามัน
บวง
มีซีมกันยังเนาะ
บ่ชิมกัน เต็มครกเต็มครก
เหลืออีกนี่นะ
เหลือครกวะพอดี
ล้นแล้ว คือสิได้แห้งได้กินส้มตำนั่นนี่นะ
อืม
ไม่ได้กินเฮิงแล้ว
กินแล้วก็ขึ้นเนาะ ขึ้นไปหา อาหารป่าคือเก่า พอดีแล้วเชียว
โอเคแล้วได้
โอเคแล้วไปไปไป หิวข้าวแห้งทุกคนมามามากินข้าวช่วยน้ำกัน อ่ะบ่มีอย่างไร ตำแตง ตำแตงแล้วก็ ปลากระป๋อง
โมเมนต์มันเทงมันบ่ายแล้วนี่มัน
เออประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองโมง
เลยเข้าสวยแล้วมันนี้นะ
แม่นแม่น อืม อ่ะฮะ สมจีด
อืม
เสียใส่อย่างไรมังนาวนำ
อืม
แล้วก็
หอม
ขามเปียกนำ อืม พอดีได้ดีเจ็บคอ เจ็บคอที่หามือน่ะ ดู กินยังกระแซบมาเชียวอยู่ป่า
แซ่บหมด
ตำแตงกระแซบ ยังกระแซบ
อยู่บ้านมื้อเช้ามื้อละสองค่ำ กินข้าวนะ ตอนเช้านะตอนเช้าแต่ละมื้อเนี่ยสองค่ำสามค่ำแค่นะ มันมาป้าผัดค่ำซ้ำสองกระปั้นนี่หิวเฮา
อืม
มาป้านะกินนั่นเลยก็แซ่บ
มันเป็นคนป่า
อืม
เป็นคนอยู่บ้านอยู่เมือง ปลากระป๋องก็อยู่บ้านกินอยู่ก็
อืม
ช่วงยามค่ำออกโลด อืมกระเทินกัน อีกจะหน่อยนี่ครบแล้วใช่ไหม มักม่วงมักมี่มักไม้เป็นนี่
อืม อืม
ครบแล้วอยู่ให้อยู่หน้านี่ อีกจะหน่อย
จะได้เบทุเรียน บ่มี
ปลูกได้วะอยู่ลาว
ได้ดูแลได้
อืม กินข้าวกินน้ำยาล่ะอิ่มล่ะ แบกินข้าวกินน้ำหลบฝนอยู่ เทียง เทียงไห่เทียงหน้าของนายพราน ของเซียวเซียวฟ้า มีแห้งสู่ต่อละไปต่อ หั่นน่ะ นุ้ยมันก็หาวเลยไปไปเสียไป สู้ต่อ มานุ้ยมา อู้อู้ เบิ่ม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  ไปไป จอดแถวนี้เนาะเชียว
อืม
ลงแถวไหน แถวเก้าบ่
โยมันอยู่บ้านอื่นบ่มีน้ำกินซิ
น้ำอาบน้ำกินสะดวกสบายเนาะ อยู่หั่น นะนี่แหละมันเก่าแหละมีหอมมา เวลาเดินทางลงลุบลงโกนหวยล่ะ เบิ่มไปเฮายังเมื่อกี้นี่ ห้องมากับบ่มาเนาะ บ่เฮาหอดกระแตบ่ ผ่านแดนผ่านหมู่ผ่านกวางผ่านฟาน ผ่านสัตว์ใหญ่ไปเฮาหอดกระปู กระแตบ่ได้เป็นตาสั่งกะลอ ทุกคนทุกคน นุ้ยเฮาแล้ว นุ้ยเฮาใส่ มิดล่ะ ใช่หนุ่ยต้นไหนนี่นะต้นนี้บ่
ตัวนี้ล่ะ
อ๋อโถ่ คือบ่กับลิ้นมันหนุ่ย ต้นนี้มันหนุ่ย
อีทิมกับเบิ่มก็จักไปทั้งเรื่องอย่างบ่มักไปมักลงมาสองโตนี่
โอ้โห โอ้
มีชำนาญในการซ้อเลย
เอาเลี้ยวมันก่อน หาก่อน
แจ็คเริ่มมาสองโตนั้นไปมีจดหน้าจากลัง
อืมหนุ่ยนี่ คือเอากับลิ้น
คนไปคนเอื้นไปละสนใจบัดไปละไปมันจากหน้าจากลัง ลงเส้นนะมาสองโตนั่นนะ
ตัวนี้แหละมันเงียนคอ
หน้ามันหากิน
นุยนุยแน่ใจบ่ ร้อยบ่ ของแท้บ่ตัวนี้แท้บ่ เพิ่งจะขึ้นไหน อ้าวโธ่ไข่เนี่ยนะ บอลเซียวขึ้นนี่เครือน้อยๆอันนี้เครือใหญ่นะไข่อยู่ หาจะขึ้นไปเบิ่งทุกคน จากนั้นก็ขึ้นไปฮอดเทิงพุ่นแหละ จึงฮู้ว่า มันอยู่หรือบ่อยู่
เอาไม้คอ
มีกราบอยู่ไหมหั่นน่ะเห็นบ่ ทุกคนเนาะ กราบอยู่ไหม เห็นบ่ มันมืดนะ กราบอยู่ไหมหั่นน่ะทุกคนนะ ว่าจะเริ่มตะเวนจักหน่อย หางมันกายอยู่หั่น เบิ่งสิลงไปจัดการเพิ่นก่อน
ทำเลิกกับหม้อ
ฮะ
ประมาณทำเลิกซ้ำหมดหม้อ
ห่วย โลกลัวพุ่นแล้ว
สองหม้อและลูกว่ากัน
เอาอะไรอะไร โลโลปลายโล สี่โลหามีอยู่แล้วหั่น หาลงก่อนลงก่อน ดีแล้วนะมันบ่ได้เข้าโกน ความจริงโกน ผู้ ไม่มีแต่โกนมีกระตูด ดีแล้วดีแล้วหาลงก่อนทุกคน จัดการเพิ่น ทุกคน เขาเห็นได้แล้วนะ เขาขึ้นต้นไม้ก็ลงมาเลยลงฮอดลินเลยปลอดภัย เราจะไปจัดการ ใช่ไอ้เจ้าพรีซิพรีเอาจัดการมันนะ อยู่พูนสุดพูน ประมาณสามสามสิบเมตร จะ ไปอยู่ยานพูนแหละเห็นชัดแล้วก็จัดการเพิ่น
เฮ็ด ถือเลยโอ้ยมีตกซ้ำ โอ้โอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง อ๋อตัว เอาเอาเอา เอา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  มีตกได้เซลเอ้ย ปลาใหญ่เลย บ่ถือบ่ถือถืองามไหม ใหญ่เลยนี่นะ เออถือได้แบบนี้นะ โอ้ยแล้วได้ขึ้นไปเอาแบบนี้นะ
ทุกคน เมื่อยรอบสองแล้ว เชื่อว่าว่า ยิงบ่ตกต้องให้ขึ้นเอา โอ้ยหอยแต่งางๆอยู่เนาะ ยิงแล้วก็ ไหลขึ้นอีกแล้ว สามสิบเมตรก็ขึ้น บ่ตกเลยสะ ไปไปไปขึ้นบุญแหละ ท้ายเบิ่งอีกเมื่อยเด้อทุกคน ขึ้นรอบสองนี่เมื่อยได้บ่คือรอบทำอิฐได้ ไม่ยังกะ รอบสองนี่อ๋อ จากนี้ไปก็ขึ้นเครื่องนี่เลย ขึ้นเครื่องตามต้น ไปพูด อยู่ชุดปลายพุ่นทุกคนพุ่น ไปขึ้นมาหอดแล้วได้พอ โอ้สุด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  ใช้บกกาจะขึ้นเด้อ ขึ้นไม่ต้นตอกเนี่ยนี่อันตราย บ่มีความมั่นใจนะขึ้นบ่ได้ เอาไปเอามันจังไดวะ ทุกคนนะเห็นบ่นะ หัวเดๆอยู่ดำๆมันนะทุกคนนะ หัวทั้งเดๆอยู่นะ ตายแล้ว ทุกคนนะ หัวทั้งเดๆอยู่ ดำๆมันแดะ แดนทางเดๆเบิ่งหาวิธีเอาก่อน เอาจังไง เอื้อมบ่ถึงนะ ทุกคนนะ แน่นะ ยังประมาณบ้านึงนะเอื้อมไปถึงนะ โอ้ ชุด ชุดเย็กละ อยู่ในซ้ำนี่นะงานน้อยๆชุดเย็กละทุกคน ชุดชุดยืดละชุดยืดละชุด ชุดยืดชุดเย็กละ ถือข้างนะถือสามนัดเข่าหัวนัดหนึ่ง กลางโตนัดหนึ่งกกหางนัดหนึ่งบ่ตก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได เขย่ากันทุกคน ตกทำไม เฮ้ย ตกทำไม บ่ยอมตกอ้าโธ่ เขาเจ้าว่าจนเน่าจนเปื่อยมันก็บ่ตกเลยตัวนี้ เฮ็ดจังไดเด้ วิธีไดเด้ เฮ็ดกระโดดไปเอาบ่ ทุกคน สุดท้ายท้ายสุด อ้าฟู ฟู ฟู เอาจนได้ บัดดีบัดดี บัดดีเจ้าป่าเจ้าเขา ธรรมศาสตร์งามหลาย เสียว เอาเด้อเอาเด้อ เอาเด้อเชียวเด้อเด้อ หนึ่ง สอง สาม โอ้โอ้โอ้ ทุกคนทุกคน ขึ้นไหลลงบ่ได้นะ เฮ็ดจังไรนี่นะ โอ้ยจะเฮาวนขึ้นมาจังไดเนาะนี่นะ ไม้น้อยๆงานน้อยเฮาวนขึ้นมาได้จังไดนี่นะมันลงทางใดบัดนี้ เฮาบ่มีทางลงแล้วหาเบิ่งธรรมชาติไปก่อน ธรรมชาติงามโลด งามงาม หาทางลงก่อนทุกคนหาทางลงก่อน ลงบ่ได้แล้วดิตัวตึงบ่
ตัวตึง
บ่แม่นอัน พี่พายนะจะมีตัวตึงมัน <laughs> นี่
อันนี้เนี่ยบริการบ่มีผลงานเลยท่าโทกัสน้ำโม
ลงบ่ได้อันนี้ อืม ทุกคน เชียวหิวไปแล้วคุณ ระวังนะมันไปแล้วเอามันเก็ดหมานหลาย
มาแล้ว
มาแล้วบ่พลาด นกน้อยฮะ มันก็ได้มาหอดป่าหอดฟูนะ มาได้อย่างหนึงก็ได้อย่างหนึง <coughs> ทุกคน ตามหาน้องมาก่อน ตอนเขาเอา <coughs> เล่นเอานั่นอยู่มันห้องทางนี้นะ ห้องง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 อยู่ จะมันยังเฮ็ดมัน หรืองูจงอางกัดมันหรืองูเดือมหัดมันบ่ มันมีหลายอย่างนะอยู่ป่าอยู่ดง ไปตามมาก่อน ไปกับเชี่ยวกันเชี่ยวคนบนไปก่อนนะ บุ้ม โอ้โอ้โอ้ บุ้มบุ้ม โอ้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  บ่เห็นทุกคน น้องมาหาย เบิ่มหาย หายไปใส่ละ แล้ว ทุกคน เนี่ยก็ตามหาน้องหมายังบ่เห็นนะเบิ่ม ทางไหนล่ะ บึ้มบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม ทุกคน สงสัยเสียงนี้นะ เราจะขึ้นไปบนสงสัยเสียงนี้ทุกคนไป ไปหาไปก่อนทุกคน ทุกคน เราตามหามาก็เป็นชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งแล้วนะ ยังบ่เห็นน้องหมา จนน้องหมาเด้ จักตายจักยังนะ ตามหาแต่หล่นนะ อ้าวโธ่ มันทึบทุกคน มันไปยากหายาก มันไปใส่ บึ้มบึ้มบึ้ม โอ้โอ้โอ้ บ่มีเสียงน้องหมาตอบเลยทุกคน ห้องมาจนคอแหบกว่าเก่าละ เสียงน้องหมาก็บ่ตอบเลย ไปทางใดน้องหมา ตายจักยัง แล้ว เรื่องใหญ่แล้วนี่ ตัวย่างเฮ็ดกับมัน บึ้มบึ้มบึ้ม โอ้โอ้ บึ้มบึ้มบึ้ม โอ้โอ้โอ้ ทางไหนเด้ อยู่ใช่เด้ หินเสาหินนี่บ่ ดู สวัสดี โอ้ยหมาผ่านเป็นตัวบ้าเสียเสียท่าเสียที่ง่ายปะนะใช่แล้วนุยนุยไปหาแม่น้องนะมานอนยังอยู่นี่ไปแม่นุยกับพี่ไปทางไหนเชียวเห็นบ่เห็นบ่สอพักกันหน่อยนึงทุกคนมือแห้งนะกินน้ำไปหับตามหาต่อยังไม่เห็นเถื่อน้องมากะห้อง <coughs> ถามเชียวเชียวก็ไม่เห็นไปทางไหนบ่มีวี่แววเลยทุกคน <coughs> นำน้องหมาเพิ่นก่อนมันสิบอกทางบ่ <coughs> ทางไหนเด้อยู่ในถ้ำนี่บ่ใช่เลยน้องหมาโอ้ <coughs> ไปถ้ำมันกรุกกุกกัก ทุกคนมาฮอดแคมป์ทุกคน เฮาร้อนหากับ แต่พุ่น ภาคนี้นะภาคนี้ออมออมไป ฮอดพุ่นนะขึ้นไปเทิง มาพบเซียวเซียวก็มานั่งอยู่ในเซียวบ่เห็นบ่
อืมบ่เห็น
บ่เห็นเนาะ
สุดความสามารถ
โอ้ มืดค่ำแล้วเนาะ
ปล่อยนะ
มืดค่ำแล้วมืดค่ำละ ชวนซุมเฮาก็ย้านนะย้านย้านหลายอย่างแหละมันมืดมันค่ำนะ นำหาบ่ได้ มื้อนี้เป็นมื้อหน้าทุกคนเลย มื้อหน้าเบิ่ง จังไดถ้า <coughs> พบถ้าเห็น สิบอก เอฟ ซี อีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคน ขอบใจที่เข้ามาติดตามนะครับชมแต่จนจบนะทุกคน ไปก่อนขอรับขอนอนขอพักผ่อนก่อนเมื่อยแห้งทุกคน